สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องปาล์ม Channel อีกเช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้เราจะมาปั่นเกมตะเปะดูกันครับว่าจะรอดหรือจะร่วงครับมาดูกันครับ ซื้อ free spin ไปเลยครับ ยังไงครับ ครั้งแรกโอเค จัดไปครับ หมุนคูณก่อนเลยครับ จะได้ไหมจะเข้าไหมจะเข้าไหม โอ้คูณ10ครับไปต่อครับ จะมาไหม สวยครับคูณ12ครับ ยังไงยังไงคูณ14จะมาไหม สวยครับคูณ14ไปแล้วครับ จะมาไหมคูณ16สวยครับคูณ16ไปแล้วครับ ยังไงครับ โอเคคูณ18ก็พอครับไปหมุนวงล้อรอบกันครับ ยังไงครับ10ครั้งครับ40ครั้งแล้วครับ ยังไงครับจะมาไหม โอเค42ครั้งแล้วครับ ยังไง โอเคครับ14ครั้งแล้วครับ ครั้งที่16จะมาหรือเปล่า โอ้เข้าไปแล้วครับ16ครั้งครับ ยังไงครับ18จะมาไหม โอเคเอาแค่18ครั้งก็พอครับ คูณ18ครับหมุนฟรี18ครั้งครับ มาดูกันครับ เกลือครับ ยังครับ มาแล้วครับ378บาทครับ ยอดเงินกันครับ414บาทครับ ไปต่อเลยครับ18บาทครับ108ครับ36แล้วครับ162ครับ ยังไงครับเกลือครับ ไปต่อครับเงียบครับ ได้อีก216ครับ324ครับ รวมยอดครับ ว่าแตกไปเท่าไหร่ครับ540บาทครับ คุ้มอยู่นะครับ ไปต่อครับ ไปอีกครับ 180ครับ ไปเรื่อยๆ เมื่อยก็พักครับ 360ครับ ไปต่อครับ 108ครับ 36ครับ 216ครับ มารวมยอดครับ 360ครับ ไปต่อครับ จะมาไหม จะมาอีกไหม 72ครับ 36ครับ 108ครับ 9 บาทครับ 207ครับ มารวมยอดกันอีกครั้งครับ 216 บาทครับ ไปต่อครับ ไปอีกครับ รวมยอดครับ ได้ 2,160 งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ